สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับมาวันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาดูกับ Isuzu Giga คันนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเป็นคันแรกจริงๆที่ว่าเอากิก้าเนี่ยมาต่อเป็นกระบะ บรรทุกรถเกี่ยว เป็นกระบะเลดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานจากอู่ช่างปุ้มเคไล่นะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานจากอู่ช่างปุ้มทั้งหมดเลยนะครับ ทีมงานช่างปุ้มนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นซีรีส์7นะครับ ก็4คันเนาะ มีคันนี้แหละคันที่5แหละที่ว่าเป็นอีซูซุคันเดียวนะครับ กิก้าคันนี้นะถ้าเกิดว่าจำได้นะครับ เราก็ถ่ายไปหลายอาทิตย์แล้วนะ ที่ร้านเฮียงนะครับ ก็หัวกะซีกิก้าเทญี่ปุ่นมานะครับ วันนั้นนี่เราก็พาไปดูสภาพตอนที่ว่ายืดช่วงเสร็จนะครับ แล้วก็ทำเสียงกะซีเสร็จ จนตอนนี้เรามาเจอในสภาพที่ว่าต่อกระบะเป็นกระบะเลยอย่างนี้นะฮะก็อันนี้เจอกันที่งาน บริจาคของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ที่ตรงลานตากข้าวนะครับ แถวเคไล่แถวนี้เนาะ นี่ฮะ กระบะเลนนะครับ กระบะเลนอีซูกิก้านะสวัสดีครับเดี๋ยวครับ สัมภาษณ์ช่างปุ้มหน่อยขอสัมภาษณ์นะครับพี่ อันนี้สเปคกระบะกิก้านี่ยังไงพี่
ไหนครับ
สเปคกระบะคันนี้ กว้างยาวเลยครับ
อีก้าเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นช่วงล้อ5 เมตร 10ครับกว้าง
5 เมตร 10
ครับช่วงล้อ5
อ๋อ
เมตร 10กระบะยาว7 เมตร 30 ครับ
7 เมตร 30
ครับ แล้วก็ความกว้าง2 เมตร 55
2 เมตร 55
ครับ
อ๋ออันนี้คือตัวพื้นนี่เป็นอะไรพี่เป็นเลสเหรอครับ
เป็นเหล็กไอ้โครงเหล็ก
เป็นเลส โครงเหล็ก
ปูพื้นเหล็กครับ
อ๋อ งบประมาณนี่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับพอบอกได้ราคาได้ครับ
คันนี้300,000 กว่าแล้วกระบะนะ
อืม โอ้แล้ว
ตัวรถ1.9 ล้านอ่ะ
อันนี้ลูกค้าจากไหนครับพี่เห็นมี
อันนี้ลูกค้าอยู่สุพรรณเนี่ยเอ้ย
สุพรรณ
นครปฐม
อ๋อครับผม
ครับผม
แล้วอันนี้เขารับเมื่อไหร่ครับพี่ อันนี้รับรถเมื่อไหร่ครับ
ไม่รู้ว่ามาเอากลับคืนนี้ไหม
เหรอ
ครับ
โอ้
เขาว่าให้กลับมาที่งานด้วย
อ๋อ
ครับ
โอ้แจ๋วมากเลย โอ้
ด้วยครับ
อันนี้ระยะเวลาในการต่อนี่ประมาณ
ต่ออยู่20 วันนะ
20 วัน โอ้โห
เป็นเผาเดียวถึงลม ติดรถ ส่วนที่ได้เนื้อสวยที่สุดเลย
ใช่พี่
หัวสวยมากครับ
ใช่ครับ สวยจริง เนี่ยครับ แล้วอันนี้กลับมาจากอุบลตอนไหนครับ
มาถึงบ่าย 3
บ่าย 3
ครับ
โอ้โหเห็นว่าขับไป3 คนเหรอพี่
บ่าย 3 คน
โอ้ สับกันเลย เนี่ย เรามาดูเนื้องานกันนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โหต้องบอกว่างานอู่ช่างปุ้มแกนะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะผมว่านะงานแกดีนะฮะ ดูครับ เนี่ยพื้นอ่ะโอ้แจ๋วจัดเลยนะพื้นเลนนะครับอันนี้ก็เขาเอาไปวิ่งรถเกี่ยวนะลูกค้าจากทางสุพรรณ ทางนครปฐมทางโน้นแหละครับนะ นี่ สวยจัดเลยนะโอ้ เนี่ยฮะ แน่นอนจริงครับ อันนี้คือสภาพตอนเสร็จแล้วนะครับก็ มันจะเป็นอะไรที่มันแบบว่าสวยงามจริงทุกคน เนี่ยข้างๆนี่ก็เป็นเลสหมดเลยนะ เห็นไหมสแตนเลสหมดเลยนะครับ นี่ละ ของดีเคไล่ครับอู่ช่างปุ้มเคไล่กระบะเลบรรทุกรถเกี่ยวนะครับ เราสามารถสั่งเอารถเกี่ยวก็ได้หรือว่ารถแบ็คโฮก็ได้นะครับนะแน่นอนว่า ก็จะได้ กระบะทรงประมาณนี้เหมือนกัน นะครับก็คล้ายๆเนี่ยก็ต่างกันที่ตัวบริเวณโครงสร้างใต้กระบะนะครับนะนี่ฮะเลส304นะครับ304นี่หัวกิก้าก็จะมาเป็นสภาพนี้นะครับนะ เนี่ยอันนี้คือสีเดิมแต่ญี่ปุ่นนะครับสีเดิมมาเลยแล้วก็ของแต่งนี่ก็น่าจะเป็นของเดิมเนาะ ของแต่งก็เดิมมาจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกาบข้างประตูเนี่ยครับ แก้มนะฮะ กันชนครับนี่เลยฮะ อันนี้ก็ยังป้ายแดงอยู่เนาะเพราะว่าอันนี้คือยังเพิ่งต่อกระบะเพิ่งเสร็จนะครับขากระจกนะครับแล้วก็ข้อกระจกนะฮะก็เป็นของแท้จากญี่ปุ่นมาเลยนะ แล้วก็จะมี ชายกระจกนะครับด้านล่างนะขอบกระจกข้างล่างเนี่ยนะตรงบริเวณยางรีดน้ำนะแล้วก็จะมีตรงโครเมียมที่ปิดตรงขอบโชน่องนะครับ เนี่ย ล้อแม็กก็เป็นแม็กวิเนียมนะครับดุม10น็อตนะ แล้วก็เครื่องคันนี้ก็จะเป็น Isuzu 6UZ1 ฝาโหนกนะครับ380แรงม้าเทอร์โบไฟฟ้านะครับชนกับเกียร์เดินหน้า7เกียร์นะฮะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยแพ้หลังเนี่ยก็จะเป็นถุงลม นี่ครับถุงลมเพลาเดียวนะครับถุงลมนะฮะแพ้หลัง10น็อตนะครับ ล้อปีเนียมนะล้อปีเนียมนอกนะครับปีเนียมนอกข้างในก็เป็นเหล็ก นี่เราดูกัน นี่ มี diff lock นะครับเพลาเดียวจริงแต่ว่าเขามี diff lock มาให้นะแล้วก็อันนี้จะเป็น เพลาหลังนะครับเพลาตามเพลาตาม เพลาเดียวเพลาเดียว ช่วงล่างเดิมญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามีการเลื่อนช่วงล้อเข้าไปอีกเนาะ มีการเลื่อนช่วงล้อเข้าไปอีกนะครับ บันไดก็เป็นบันไดเหล็กนะแล้วก็เลี่ยมด้านข้างด้วยสแตนเลสนะครับ อู่ช่างปุ้มอู่บ้านนะครับแต่ว่าผลงานแกต้องบอกว่าไม่บ้านจริงๆนะฮะ ไฟท้ายครับประมาณนี้นะฮะบั้นท้ายเขานะครับ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันเหล็กเนาะถังน้ำมันเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีกรองดักน้ำมาให้ด้วยนะนี่แล้วก็ เขาเรียกว่าบางโคลนซุ้มล้อนะครับเป็นเลสนะ ชายน้ำครับก็เป็นเลสปัดเงานี่ ไฟท้ายนะไฟนมนะฮะ ไฟนมไฟนม แป๊บนะครับคุบร่มก่อนไปไม่ได้อันนี้นี่ตรงบริเวณ หลังเก่งนะครับประมาณนี้นะฮะ งานเลเซอร์นะครับนี่ติดต่อนะครับ contact นะฮะ088นะ463 0686นะครับ แล้วก็จะมีท่อออกหลังเก่งนะก็จะเป็นท่อจริงนะครับ ท่อคู่นะฮะ ท่อออกหลังเก่งคู่เลยก็จะทำเป็นปลายปากฉลามอย่างนี้นะครับแล้วก็นอกจากว่าจะมีปลายที่ว่าแบบออกหลังเก่งนะก็จะมีท่อออกตำแหน่งเดิมด้วยซึ่งจะเป็น ของแท้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะก็จะอยู่ข้างถังลมก็จะเป็นแบบระบบหม้อพัก ระบบบำบัดไอเสียเป็น ยูโร5นะครับยูโร5นะนี่ฮะ ถัง AdBlue ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับคันนี้นี่ถัง AdBlue ก็ยังไม่ได้เอาออก นี่ครับของเดิมก็ปลายท่อไอเสียเนี่ยก็จะเป่าออกตรงกลางนี้เลยฮะ นี่คือระบบเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในของเก่งกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะ ข้างในเขานะครับ นี่ อันนี้ก็คือระบบที่ เอา ควบคุมนะควบคุมบันได หลังนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยบันไดหลังก็จะควบคุมด้วยระบบปั๊ม PTO นะครับ ใช้ปั๊ม PTO ในการปั่นปั๊มไฮดรอลิก เพื่อดันขึ้นดันลงนะครับให้บันไดกลางขึ้นนะ นี่ครับนี่คือภายในนะ ภายในคันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์มากครับเบาะเบิกกริปเลยนะ เนี่ยเบาะแคปลงแคปหลังนะครับเพดานสวยมากกริปมาก คอนโซลครับอันนี้ก็จะได้จอ Android ด้วยนะนี่พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะ ไมล์คันนี้ก็ 77,000 ขออภัยครับ707,000 กิโลเมตรนะครับนี่ฮะ พวงมาลัย multifunction นะ ติดเกียร์เดินหน้านะครับติดเกียร์เดินหน้า 6UZ1 นะ 6UZ ฝาโหนก นี่ครับระบบการออกนอกเลนนะ Cruise Control นะเป่าแคทแล้วก็นี่สวิตช์ diff lock นะครับแล้วก็ยก ถุงลมหลังนะ retarder นะครับแอร์ไฟฟ้านะครับแอร์ออโต้นะ แล้วก็มีระบบรักษาระยะห่างข้างหน้านะครับประมาณนี้นะต้องบอกว่าออปชั่นต่างๆที่มากับรถนี่คือจุใจจริงทุกคน อุ้ย แฉะแล้วเดี๋ยวปิดก่อน รถเปียกนะครับนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าซ้ายขวา แล้วก็เบาะลมนะครับประมาณนี้นะ ของญี่ปุ่นนี่คือออปชั่นนี่ของเขานี่มาเต็มอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะ แล้วออปชั่นนี่คือแบบโอ้โหให้มาจุกๆเลยนะ นี่แหละฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับคันแรกจริงๆนะที่ว่าทำเป็น กิก้าแท้นะครับแล้วก็ เป็นกระบะอย่างนี้นะครับนะ ไปถามช่างปุ้มหน่อยคันแรกจริงหรือเปล่า พี่ปุ้มครับอันนี้คันแรกไหมพี่ที่ว่าต่อกระบะอย่างนี้เป็นรุ่นเนี้ยครับ
ใช่ครับใช่
คันแรกเลย
จิก้าคันแรกครับ
โอ
และน่าจะเป็น
้
คันเดียวที่มีที่เป็นจิก้านอกแท้ครับ
โอ้คันแรกและคันเดียวตอนนี้ โอ้สุดจัดเลย
ส่วนมากจะเป็น36ดอลลาร์จิก้านะถ้าเป็นจิก้าแท้นี่น่าจะยังไม่มีครับ
แต่งหน้ากันนะปกติเนาะ
ใช่ส่วนมากจะเป็นแปลงหน้าวันนี้มันเป็นแท้จากนอกเลยครับ
โอ้ สุดจัดเลยโอ้ เนี่ยครับนะคันแรกเลยนะ โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ